ไม่ว่าชีวิตของคุณจะเละเทะพังทลายสักเพียงไรหรือเสียหายมากสักเพียงใดก็ตามวันนี้พระองค์ยังรอคุณอยู่ ให้คุณรีบวิ่งกลับมาหาพระองค์และพระองค์จะ อ้าแขนต้อนรับคุณไว้กอดคุณไว้ในอกของพระองค์ เชิญชิมดูแล้วจะรู้ว่าพระเจ้าประเสริฐ เชิญชิมดูแล้วจะรู้ว่าพระเมตตาของพระเจ้ามีมากเพียงไรสำหรับคนชั่วคนไม่เอาไหนอย่างฉัน พระองค์ทรงรักคุณพระองค์ทรงพร้อมที่จะปลอบโยนและช่วยคุณ วันนี้ได้เวลาแล้วครับที่เราจะเอาแอกอันแสนหนักของเรา มาหาพระเยซู มอบไว้กับพระองค์ บรรดาผู้ทำงานเหน็ดเหนื่อยแบกภาระหนักเชิญมาหาเราพระเยซูเชิญ เอาแอกของเรามอบไว้กับพระเยซู แล้วคุณจะได้หยุดพักคุณจะได้รับการพักสงบจากความวุ่นวายโอ้โลกมันวุ่นวายชีวิตมันกดดันมันเครียดเหลือเกิน เครียดเหลือเกินได้เวลาแล้วเลิกเครียดได้แล้ว มาเอาแอกนั้นวางต่อพระเยซูพระองค์เจ้าข้าผมไม่ไหวแล้วพระเยซูเจ้าข้าหนูไม่ไหวแล้วมอบไว้กับพระองค์เขาไว้ใจพระองค์เขาฝากไว้กับพระองค์ก็แล้วกัน แล้วคุณจะพบว่าพระเยซูไว้ใจได้พระองค์รักษาสัญญาเสมอพระองค์เป็นพระเจ้าที่น่าเชื่อถือได้คนที่ไว้ใจในพระองค์จะปลอดภัยจะได้รับการช่วยกู้ จริงๆวันนี้พระเจ้าได้เตรียมกำลังเรี่ยวแรงมากมายให้คุณเรียบร้อยแล้วคุณไม่ต้องท้อแท้สิ้นหวังหมดกำลังใจอีกต่อไปมารับกำลังในพระเจ้า ก็แค่มาหาพระองค์พระองค์เตรียมทุกอย่างที่จำเป็นสำหรับการแก้ปัญหาของคุณไว้เรียบร้อยแล้ว ผมชอบวลีหนึ่งในพระคัมภีร์พูดถึงพระเจ้าว่าพระเจ้าทรงเป็นความช่วยเหลือที่พร้อมอยู่ในยามยากลำบากหมายถึงว่าขณะที่มนุษย์กำลังยากลำบากใช่ไหมเขาก็ขอความช่วยเหลือจากพระเจ้าปรากฏว่าพระเจ้าบอกลูกเอ๋ยเราเตรียมพร้อมไว้ตั้งนานแล้วเรียบร้อยคนที่จะช่วยเจ้าเงินที่จะช่วยเจ้าสถานการณ์ที่จะช่วยเจ้า เหตุการณ์ที่ช่วยเจ้าเราเตรียมไว้เรียบร้อยแล้วเป็นความช่วยเหลือที่พร้อมอยู่แล้ววันนี้ความช่วยเหลือสำหรับชีวิตของคุณพร้อมแล้ว เชิญเข้ามาเถอะเชิญเข้ามาลี้ภัยอยู่ในพระองค์ซ่อนตัวอยู่ในพระองค์มอบความทุกข์ความกังวลทั้งสิ้นของคุณไว้กับพระองค์ พระองค์ทรงจัดเตรียมสิ่งที่จำเป็นทุกอย่าง ในการที่คุณจะสามารถลุกขึ้นมาอีกครั้งอย่างสง่างามเอาไว้ให้คุณเรียบร้อยแล้ว